วันนี้จะไปทำถนนช่วยพระอาจารย์ค่ะ
ตุนเสบียงหนักเลย
คุณส
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปช่วยหลวงพ่อทำถนนกัน
ใช่เห็นพระอาจารย์ทำแบบกลางแดดกลางอะไรก็เลยอ่ยากไปช่วย
อา อ๋อ นี่ครับ พระเขากำลังสร้างถนน ถนนขึ้นวัด ข้างบนนี้จะมีวัดอยู่ ตอนนี้พระท่านกำลังมาทำทางขึ้นวัด
บางครั้งครูบาทำคนเดียวด้วยนะ
โอ้
ไม่ใช่ว่าทำหลายคนนะทำคนเดียวทั้งวันทั้งวันน่ะมาตลอดเลยเดี๋ยวตุ๊ลุงเพิ่งมาช่วยได้สองครั้งเองเนี่ย
<laughs> โอ้โห โอ้นี่ครับก็ทำทางขึ้นไป โอ้ตรงนี้มันชันสุดใช่ไหม
ใช่ครับข้างบนอีกที่หนึ่งครับ
ค่ะกว่านี้ก็มีค่ะ
ชันกว่านี้ก็มีอีกเหรอ
วันนี้เราเป็นสายแว้นขับมอไซค์ไป อันนี้คือทางไปวัดนะคะทุกคน
ทางไปไว้
ผ่านแม่น้ำนี่ วันนี้เราจะไปเอาบุญค่ะ เป็นจิตอาสา
เนี่ยแล้วลองคิดดูนะ หน้าฝนน่ะจะเละขนาดไหน
ใช่
ก็เลยต้องทำถนนในนี้ไว้ แล้วก็อีกอย่างก็คือยิ่งตรงโน้นนะเป็นภูเขา เราเลยอยากไปช่วยพระอาจารย์นะครับ ยิ่งไปเห็นหลวงพ่อวัดอื่นเล่าให้ฟังอ่ะแกทำอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
เราเลยอยากไปช่วย
ดูสิ ดูทาง ทางไปวัด เป็นวัดป่านะคะทุกคน พระอาจารย์บอกว่าแต่ก่อนเป็นวัดร้างนะลุงเนาะ ไปทำความดีกันจ้า
นี่ครับอันนี้เป็นถนนส่วนหนึ่งนะครับ ที่พระอาจารย์เพิ่งสร้างเสร็จไปนะครับ เหลือด้านบนนี่ครับอากาศค่อนข้างร้อนเลย เดี๋ยวเราจะไปผสมปูนด้านบนกันนี่ครับวันนี้ชาวบ้านก็จะมาช่วยพระอาจารย์นะ
ได้ป่ะ
โอ้มีเพื่อนหลายคนเลย โอ้ดาวนี่มาทำความดี
เราจะได้บุญ
เนี่ยอ่าเอาอีกเอาอีกสักหน่อย เธอตักน้อยไงมันก็เลยต้องหลายอัน
หนูว่าของพี่น่าจะต้องทำเป็นสิบเลย
เออ
เอามันน้อยเกินเหรอใช่ค่ะ
ใช่มันน้อยไง ถ้าตักเต็มมันจะประมาณแค่ห้าหก
อุ้ยมันก็หนักเหมือนกันนะลูก
<laughs> โอเคน่าจะพอแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้เราทำกลางแจ้งเลยนะ กลางแดดเลยนะทุกคนนี่ ดูสิ
แล้วให้ผู้หญิงตัก
ผู้หญิงตักผู้ชายถือกระสอบ นี่ค่ะ เอาบุญร่วมกันค่ะทุกคน ใครอยากมาบริจาคพวกทรายพวกหินนะคะ ในการทำถนนเพื่อขึ้นไปยังวัดนะคะ ติดต่อที่เมมโมสาวกะเหรี่ยงตากได้นะคะ เพื่อเป็นแบบ ร่วมร่วมบุญด้วยกันนะคะ อันนี้เราก็มาร่วมแรงร่วมใจกัน ตักทรายขนทรายเพื่อไปผสมปูนด้านบนนู่นค่ะทุกคนเห็นไหมนู่นด้านบนนู่นบนเขา ผสมเป็นไหมล่ะลุง
ไม่รู้
เขี่ยเขี่ยไป
อ๋อน้ำมันน้ำมันไปตรงนู้น
ต้องลากลากก้นกระมังเลยอย่าอย่าผสมแต่ข้างบนอย่างเดียว ลากให้มันถึงก้นเลย
ใช้มือ
ใช้มือเลยโอ้ไม่ทันใจ
คนข้างเดียวก่อน
เอาข้างไหนก่อนครับ
ข้างไหนก็ได้ เลือกเอา
พระอาจารย์เหมือนพูดเหมือนบอดี้สแลมเลย
เลือกเอาเองเลย การคนปูนผสมปูนก็เหมือนชีวิตเราแหละ เลือกเอาเอง
อาจารย์บอกให้เลือกเอาเองเลย
เลือกเอาเองเลย
ผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
ผู้เชี่ยวชาญ สุดท้ายไม่พ้นมือพระอาจารย์ <laughs> พระอาจารย์บอก
มีทราย
มองดูไม่ผ่าน <laughs> ลองดูลงมือเองเลย
อ๋อต้องลากขึ้นมา
อืมต้องลากขึ้นมา แล้วมันจะโล่งอย่างนี้เห็นไหม แล้วมันจะเบา
ผ่านหรือยังนี่
อ๋อมันต้องคนไปเรื่อย
โหคนตลอดเลยเหรอ สลับกันละ
คนลงไป
หลังจากที่โอทาแป้งเย็นเข้าไป พลัง พลังมาเลยอ่ะ ถึงยืนกลางแดดโอก็ไม่ร้อน <laughs> พอโอเย็นสดชื่น
เย็นเย็นไหมพี่
มาก
เวลาเหงื่อออกมันจะเย็นใช่ไหม
มันมีลมเย็นๆด้วยนะ
ในขณะที่ทุกคนเขาขวักไขว่กันผสมปูน <laughs> ไอ้ดำ สบายกว่าเพื่อนเลยไอ้ดำ
ที่จะรับประมาณที่แห
เออหาดาว
ดีพลังแป้ง
ดำผสมปูน
ไม่ไม่ปล่อยไฟ พี่ค่ะหนูจะเอาพลังแป้งเย็นมาใช้
เออลองดูดิ
อ่าใช่จ้ะถ้าจะยังไม่ได้ทาแป้งเย็น
ดาวลองไหม มาช่วยพระอาจารย์นะวันนี้ทำจิตอาสา และดันลงไปลึกๆดาว เออจะได้มีพลังเรี่ยวแรงกำลังว่า
ตอนแรกว่าจะกินหมูกระทะ
<laughs> กวาดลงไปลึกๆแล้วก็ กวาดจากข้างล่างลงมา
ทำบุญร่วมกัน เกิดมาจะได้เจอกันอีก
เออได้แล้ว นี่เออ นอนลงเออนอนลงเออแล้วก็กวาดเข้าไป เออ วันแรกที่มาเห็นพระอาจารย์ทำกับพระวันนี้ชาวบ้านมาช่วยกันเต็มเลยนะ จริงๆก็มาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะมาช่วยกันตามเวลาที่แบบมีเวลานะ
ปูนแห้ง
อ๋อ นี่ ลองดูไหมดาว
ก็ไม่ยากนะ
ไม่ยาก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  เขียนชื่อไว้ก็ได้ให้เขาเหยียบ
<laughs> อ๋อต้องต้องต้องโค้งหน่อยนึง
มันจะได้เป็นแก้เคราะห์
อ่าดาวลองดู วาดให้เป็นเส้นโค้งแบบพระอาจารย์ไม่ต้องเส้นตรงเออเออ
ศิลปะหน่อย
เออ
ร้อยอ่ะร้อย
<laughs> มีไหมความศิลปะเออนี่ไง
มี นาฏศิลป์เราก็รำมาแล้วนะ
<laughs> นี่นะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายคือทำเป็นเส้นนะครับเพื่อให้ เอ่อล้อสามารถยึดเกาะถนนได้โอ้ดาว
ลวดลายสวยไหม
เออนี่เออนี่ล้อจะได้เกาะอยากเยอะไปไหม
เอาก็คือศิลปะไง
อ๋ออ๋อประมาณนี้ได้อยู่นี่นะครับตอนนี้ทุกคนกำลังทำขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ <laughs> ก็คือลงลายเซ็นไว้
การ ขอหวย การเขียนชื่อเพื่อแก้เคล็ด
อ๋อเหรอ เออ
ชีวิตจะได้ไม่ติดขัด
<laughs>
鬼酒。
นี่ค่ะ ดาวเขียนชื่อไว้นะคะ พระอาจารย์บอกว่าเขียนชื่อไว้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ทุกคนนี่ พระอาจารย์บอกว่าต้องให้รถเหยียบด้วยนะ แค่เขียนด้านข้างเนี่ยรถไม่เหยียบนะ เคาะมันก็ไม่หมดนะ ดูค่ะทุกคนแดดร้อนมาก นี่ อันนี้เราทำมาได้ไกลแล้วนะ นี่ ช่วยกันทำนะคะ ถึงแดดแรงแค่ไหนแล้วก็ช่วยกันจะได้เสร็จไวๆ เดี๋ยวเราจะได้พักกินข้าวกัน อันนี้เราขึ้นมาหลบแดดด้านบนนะคะ อยู่อาศัยร่มไม้เล็กๆ หลบแดด แล้วเข้าไปทำต่อนนพี่ลุง อยู่ในซอกไม้ต้นไม้เลย
แดดแรงมาก
แดดแรงมาก
พักก่อนเมโม
พักก่อน ทำงานปากก็ต้องสวยนะคะทุกคน นี่ ด้วยลิปฟินเวอร์ สวยสู้แดดค่ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงยกยกปูน <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงยกปูนค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> ปากต้องสวยต้องแซ่บค่ะ เลยทาลิปฟินเวอร์ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทาได้ทุกสีผิวนะ มีทั้งหมดเจ็ดสีเลยค่ะ โทนแดง โทนส้ม โทนชมพู มีทั้งหมดสามโทนสีเลยนะคะ ทาได้ทุกสีผิว ทาได้ทุกวันเลยค่ะ ทาได้ทุกลุคเลย หนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มีโปรด้วยนะ ใครไม่อยากเสียค่าส่ง สั่งสองแท่งส่งฟรีไปเลยจ้า ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ ทาแล้วจะมีแรงยกปูนค่ะทุกคน <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงยกปูน <laughs> พิซซ่ามาแล้ว ทำงานเหนื่อยๆ <laughs> เดินขึ้นมาจากตรงนู้นเลย พิซซ่าเรา พอถือพิซซ่าจะเป็นลมแล้ว พิซซ่าร้อนๆ ไม่ใช่อุ่นร้อนนะ อากาศร้อน
ไปหน่อยนะ
ไปเลยค่ะ เมื่อแล้วครับ นี่เสบียงของเรา
ได้ไม่เหนื่อยแล้ววิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
เราถวายพิซซ่าพระอาจารย์ มากินพิซซ่าแล้ว
<laughs>
ดูได้กินพิซซ่าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
ค่ะ อร่อย อร่อย
มีอีกนะ พอไหมคะอุ้ยนี่ไงยังเหลืออยู่
นี่ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เคยกินหน้านี้ไหม ไข่มดแดง
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม กินแบบร้อนๆร้อนจริงกินกลางแดดเลยค่ะทุกคน
ร้อนจริงกลางแดด
ร้อนมาก พิซซ่าร้อนๆค่ะ
เดี๋ยวเติมพลัง
กินพิซซ่าเติมพลัง
พิซซ่า
พิซซ่าไข่มดแดง
ชอบผม
ตอนนี้ย้ายเนี่ย อืม พิซซ่าไข่มดแดง กินกลางป่า ร้อนๆ พักร้อนกินพิซซ่า
ทุกคนนี่ครับอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วนะ นิดเดียวเลย นะครับเราจะทำไปถึงสุดโน่นนะครับ
ตบ
จะเสร็จแล้ว นี่ครับ
นิดเดียว
ช่วยกันหลายๆคนแป๊บเดียว นี่ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ร้อยแล้ว อุ้ย สาธุ
<laughs>
โชควาสนา
นี่
ชาติหน้าเจอกันใหม่
<laughs> อ๋อนี่ครับเราทำมาประมาณยี่สิบ
เขาได้เลขแล้วเมื่อกี้
สิบเมตร
ฮะ
เริ่มต้นวันที่สามจบวันที่สิบสาม
สามหนึ่งสาม
อ๋อสามสาม
สามหนึ่งสาม
อ๋อเริ่มทำถนนวันที่สาม
สามกุมภาเจ็ดวันที่สิบสาม
เออ
เริ่มต้นวันที่สามเสร็จวันที่สิบสามสามหนึ่งสามค่ะ
<laughs>
ไม่ได้บ้าหวยเท่าไหร่เลย
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราร่วมแรงร่วมใจกันในที่สุดก็เสร็จแล้ว
เออ
ยาวไปถึงนู่นเลย สาธุบุญร่วมกันค่ะ ใครอยากทำบุญร่วมบริจาค ถวายหิน ถวายปูน ถวายทราย ติดต่อที่เมมโมสาวกะเหรี่ยงตากได้ค่ะทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะทุกคนจ๋า เป็นสะพานบุญบอกต่อบุญด้วยกันค่ะ
<laughs>
เสร็จแล้ว
นี่น้องๆมาช่วยกันเฮ้ย
ผลงานของเรา
<laughs>
อย่างน้อยเราก็มีชื่อแล้ว
อัน น้องๆมาจากบ้านอะไรนะครับ ห้วยปูลิงอ๋อนี่ครับน้องๆจากห้วยปูลิงก็มาช่วยกันโอ้มาหลายบ้านเลย
ใช่
เออมาทำเป็นจิตอาสานะ
ใช่
มาช่วยพระอาจารย์ทำถนน
ครั้ง ครั้งหนึ่งเราเคยทำถนน
ขึ้นวัด
ขึ้นวัด
เออจะได้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมหน่อย <laughs>
ใช่ ถ้าเวลาเรามารอบหน้า เฮ้ย ถนนนี้เราเคยทำนะ มันจะรู้สึกภูมิใจมากเลย
เออ